หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม โอ้ยอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นไรนุ๊กเป็นไร ขนมมันอันตราย อันตรายอะไรเกิดอะไรขึ้นนุ๊กบอกทีเฮ้ยอะไรเป็นไรอ่ะ ฉันโดนพิษ โดนพิษเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยบอกทีเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยนุ๊กทำแกบอกขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโอ้ what นั่นมันกลุ่มซอมบี้นี่ ฉันติดเชื้อเพื่อนโอ้ย กินนมยังกินนมยัง นมกินแล้วไม่ได้ผล โถ่เฮ้ยไม่ใช่ว่ากินนมแล้วพิษจะหายเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นายช่วยหาทางรักษาฉันหน่อยเพื่อน ช่วยยังไงดีนุ๊บทำไงดีทำไงดี ตักทีแล้วฉันจะทนอีกไม่นาน โถ่เอ้ยทำไงวะเนี่ยทำไงดีเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมคนดูบ้านหายไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย และไอ้ซอมบี้คนนั้นแสดงว่าเป็นตัวนำเชื้อไหมโถ่เอ้ยถ้าเราเข้าไปแล้วก็ เฮ้ยทำไงวะเนี่ย นมก็รักษาไม่ได้โถ่เอ้ยวัวเนี่ยวัวเฮ้ย วัว โถ่เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อยู่ดีๆมีโบสถ์ด้วยเหรอเฮ้ยนี่โบสถ์อะไรอ่ะ ไหนดิ ไหนคืออะไรโอ้โอ้ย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 โอ้นี่มัน โอ้คนเจ็บไม่นะเฮ้ยจะบอกว่าคนในหมู่บ้านโดนหมดแล้วโอ้โหเป็นไรพี่โอ้ไม่เป็นไรโอ้ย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 โถ่เฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยโถ่เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันโบสถ์นี่นะเฮ้ย มันต้องขอที่เหลือแล้วหลวงพ่อหลวงพี่ใครจะได้หลวงพ่อหลวงพี่ เฮ้ยหลวงพ่อ อ๋อสวัสดี ไอ้ลมพัดลมเพลนี่นะคือคนในหมู่บ้านข้ารู้กันแล้วนะ หลวงพ่อ คือ มันพูดยากนะ ทำยังไงดีอะคือนมก็รักษาไม่ได้เหรอใช่ มันเป็นคำสาปชื่อหนึ่งคำสาปอย่างนั้นเหรอ แล้วมีวิธีแก้ไหมครับหลวงพ่อ วิธีแก้นั้นมันช่างยากลำบากแสนเข็ญ เอาละข้าจะสืบทอดพลังแห่งแสงกับเจ้าฮะ พลังแห่งแสงเหรอแล้วมันทำไม่ได้อะ ถ้าเจ้า ไปค้นพบพลังที่แท้จริงแล้วก็เจ้าสามารถชำระล้างมันได้ ฮะหลวงพ่อแล้วผมว่าไงทำไง สวดภาวนาต่อพระเจ้าแล้วพลังจะนำมาทางเจ้าเองเอาละรับดีไปคืออะไรอ่ะ นี่คือคาถาของพระเจ้าเข้าใจไหม ถึงอาจจะเป็นแค่ขั้นต้นแต่ว่าเจ้าต้องมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อตามหาคาถาที่แข็งแกร่งมากกว่านี้เพื่อหา skill รักษาโรค อย่างนั้นเหรอโถ่เอ้ยเพื่อนทั้งทุกคนหมู่บ้าน โอเคผมจะทำมันอย่างก็จะทำโอเคผมขอกันนะ โอเคคาถา ชุดด้วยเนี่ย นั่นแหละใส่เข้าไปนั่นแหละทำไมเหมือนชุดเวทมนต์เลยอ๋อ นี่เหรอพลังแสงรู้สึกอุ่นๆหนึ่งเลยอะนั่นแหละพลังของเทพเจ้าเอาละเอาในกล่องไปอีกกล่องนี่เหรอ อ๋อมีอุ้ยของมาเลยว้าว มีอะไรเนี่ยสร้อยคอ แล้วก็มีแหวนโอ้ แล้วนี่คือเนี่ยมันคือกระบองนะเอาไว้ทุบซากศพนะเดี๋ยวนะจะให้ผมไปสู้กับซอมบี้เหรอแล้วผมจะไม่โดนเหรอไม่ต้องกลัวพลังแสงของพระเจ้าจะปกป้องพลังนั้นจากพวกซอมบี้นั่นเองเชื่อกันนะแล้วทำไมหลวงพ่อไม่ไปไง หลวงพ่อต้องดูแลคนที่นี่ข้าจะทำยังไงต่อไปดีหลวงพ่อก็ <laughs> ขอฝากเจ้านะ จะให้ผมจริงเหรอน่านะเอาละไปเลยบุตรแห่งแสงบุตรแห่งแสงบุตรแห่งแสงโอเคได้ แต่แล้วผมจะใช้พลังไงอะพระเจ้านำทางตัวเอง ผมต้องเชื่อมั่นในพระเจ้าใช่ไหมใช่ ฟ้าด้วยเหรอ ครับผม นำทางเหรอโอเคโถเว้ย มาดิจะเป็นอะไรก็ช่างนี้ต้องรักษาไอ้หนูก่อนแล้วทุกคนหมู่บ้านอาการติดพิษนมก็ไม่หาย เอาละเจอซอมบี้กลุ่มนั้นโอเคพลังเวทเหรอพลังแสงเหรอพลังเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้พลังโอ้ มีฮิว อันนี้หลบหลีก skill เหรอ มาด้วยฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไงหลบหลีกอย่างทันฉับเดียวนี่เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไงเฮ้ย มาดิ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 ล่อมาก่อนล่อมาก่อนโอเค เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงจะ หลบหลีกนี่แหละเป็นไงเอาต่อไปเอาฮิวฮิวอะไรมันคือฮิวเหรอโอ้ยฮิวมาดิโถเอ้ย เฮ้ยไม่ใช่มีตัวพลังแต่พระเจ้ามันจะตายเหรอโถเฮ้ย อะไรเฮ้ยนี่มัน ดาบเหรอ เอาละ buff damage อ๋อ เพิ่ม damage คูณ2จังหวะนี้คูณ2เหรอคูณ2ใช่ไหม คูณ2อุ้ยคูณ2ใช่ไหมโอ้ โหฮิวฮิวโอ้ยมันดีนี่เองเออจะ พลังแสงคุ้มครองอยู่คุ้มครองอยู่เอ้ยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิวฮิวโอ้ฮิวฮิว ฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮิวเฮ้ยจะเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยดีโอเคไหวอยู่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 แต่พลังในแสงนี่มันช่างอ่อนแอเหลือเกิน เราต้องรีบไป เราต้องรีบตามทางสิเนี่ยข้างหน้ามีกลุ่มหนึ่งโอเคฮิว มันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิพลังเหรอพลัง นี่คืออะไรเนี่ยฮะ โอ้ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรรู้แต่ที่รู้คือต้องจัดการไอ้นี่ก่อนเฮ้ยนี่ก่อนนี่เฮ้ยนี่แน่ ไม่สิเว้ย มาสิกันนะเอ้ยจะ แบบ damage เอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกระบอกมันดีเองเอ้ยแต่มันต้องเฮ้ยแต่นี่พลัง support ของแสงพระเจ้านี่มันดีจริงเลยพลังธาตุแสงมันดีจริงเลยเฮ้ยโอเค ฮิว โอ้มันโกงเองฮิวโอ้โหเลือดเต็มเลยแต่ว่านะมันนี่แค่ฮิวขั้นต้นแต่เราต้องมีมากกว่านี้สิเนี่ย อันนี้ก็ฮิวคนอื่นด้วยอ๋อ เอาละ เออจะเออมาดิมาดิ นี่แน่โอเค buff damage buff damage Buff damage เฮ้ยจือโอ้โหโอ้โหโอ้โหง่ายง่ายเลยง่ายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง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 เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงหิว หิวโห รู้สึก เราเป็นอมตะได้แต่ว่านะแต่ข้างหน้านั้นมันโอ้โห เฮ้ย นั่นหรือเปล่าคาถาที่ช่วยเหลือทุกคนได้ นั่นช่วยก่อนด้วยแสดงว่าปกป้องสิ่งนั้นมันแสดงว่าเป็นของดีแน่เลย เอาละเพื่อทุกคน เราต้องฝ่าผ่านไปได้ ฮึบ มา พร้อมแล้วมา หน้าไหนไม่กลัว มาดิเว้ย มาดิดิโอเค อันดับแรกปั๊บก่อน เดี๋ยว นี่อะไรครับทาง อะไรไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่หิวก่อนอึ๊บ ตัด damage อีหิวหิวจะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยเยอะมาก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  เยอะ เยอะมากจริงๆโอ้โหโถ่โถ่ มาสิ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 มานี่มานี่มานี่มามา เข้ามาเข้ามาเอ้ยโดการโดจิตวิญญาณเอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิวโอเคเอาล่ะคุณสู้คาถาทำอะไรบ้างเฮ้ย ไหนคาถา ภาษาเนี่ยโถยอ่านไม่ออกเว้ยอี อ่านไม่ออกโอ้โอ้ยเอาพลังไม่หมดใช้ไม่ได้โถเอ้ย บ้าจริง พลังหมดแล้วเนี่ยพลังแสงเหรอเอ้ยพลังแสงนี่มันช่างไร้กาจเหลือเกินแต่เราต้องใช้ได้โอ้ยโอ้ย หิวโอเคโอเคโอเคใช้ต่อโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย พลังเวทอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโถยตีติดมิติโถย อะไรอ่ะ healing aura ฮะ มันพลังฮิวโอ้ยแต่ว่าเอ้ยวันนี้คือเว้ยมันรักษาคนแต่โถยมันฮิวเองโถยอะไรเนี่ยไอ้โถยสักอย่างสิเอาละพลัง beam โอ้ยโห นี่เหรอลำแสงจากพระเจ้าลำแสงจากพระเจ้าโอ้โหโดนหมู่เป็นไงเป็นไง แนวดิ่งมาดีแนวดิ่งมาดี พลังเนี่ยพลังแห่งแสงจากพระเจ้า Iron Flesh อุ้ยโอ้ถึงขึ้นโอเค อ่ะแสงจากพระเจ้านี่ Ray of Pollution นี่ โอ้ยยิงนี่เป็นไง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 ค้างนี่เนี่ยโอ้ เออมันตีไม่เข้าเลยโถยโอ้ โอเคอะไรอะ Arcane Jammer มันคืออะไรไม่รู้เออ โอ้ย เฮ้ยฮิวขั้นสูงโอ้ เดี๋ยวแค่ไม่น่าละเนี่ย มาดิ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 ฮิวขั้นสูงฮิวขั้นสูงทุกกลัวฮิวขั้นสูงฮิวขั้นสูงนี่เป็นไงเป็นไงไปพร้อมบวกทุกอย่างเอ้ยเนี่ยพร้อมบวก เนี่ยแล้วกระทายช่วยคนทุกคน เอ้ยเอ้ยหิวขั้นสูงหิวขั้นสูงเป็นไง เอาละอันนี้ไว้ปั๊บ damage มาดิเว้ยพวกกระจอยมาดิเฮ้มาดิดิเฮ้มาให้หมดมาให้หมดอย่าให้ต้องรอให้หมด โอเคโอเคหิวขั้นสูงเอาละ ลำแสงวิฆาตลำแสงเออโอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฟส Iron Fist Iron Fist เอาละ ลำแสง ลำแสงจากพระเจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงเป็นไงแบบเป็นยังไงเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงฮะเป็นยังไง มันเป็นยังไงโอ้มันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละนี่ เป็นยังไงฮะเฮ้ย หลังจากสิ่งนี้เฮ้ยเอาเนี่ย ไม่รู้หรอคืออะไรอะ พลังเนี่ยโอ้โหพลังเยอะเลย โอเคโอเคโอเค เจ็บไปตัวคืออะไรอยากรู้จังเลย ลายแต่วัวไม่ได้เหรอ เรื่องตัวเองงั้นโถ่เอ้ยโอเคไม่เป็นไร เอาล่ะชุดกอดนี่ ชุดกอดนักบุญเหรอโอ้ เอาละถ้าใส่แล้วเราจะใช้พลังได้มากขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม ฮึบโอ้ นี่เหมือนกับพระเจ้าเนี่ยโอ้โหพลัง พลังแสงแจ่มจังเลยแต่ว่านะพลังคืออะไรอยากรู้เลย โอ้ โอ้ย โอ้ใช้ไม่ได้ โอ้พลังโอ้ โอ้ โหพลังใช้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย มันเป็นพลังเวทกันเนี่ยโถ่เอ้ย น่าจะเป็นพลังฮิวด้วยอะไรแต่ว่า ช่างเถอะเฮ้ย เฮ้ย มีกระทานซ่อมไม่อยู่เหรอเฮ้ย มียาด้วยโอ้โหยาเยี่ยมเลยแต่ว่า คาถาเองเหรอแสดงว่า มันต้องเป็นคาถาที่แข็งแกร่งเลยโอเคมี3คาถาชิบคาถาแต่คนอื่นเลยเราต้องไปรักษาก่อนโอเค healing aura ใช่ ถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วก็มันทำให้ทุกคนหายจากการติดพิษแน่ๆเลยเฮ้ยโอเคทุกคนผมมาทุกคนผมมา ทุกคนผมมาทุกคนเอาละ รักษาทุกคน โอเคกลางอาณาเขตเฮ้ยอาณาเขตบ้าเลยเฮ้ยจะใช้ครั้งเดียวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยใช้ครั้งเดียวเหรอ โถ่เอ้ย มันไปเยอะหลอดเนี่ยโถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย แสดงว่าโอ้ชุดเกราะนี่มันแข็งแกร่งเกินไปเราใช้ไม่ได้เนี่ย บ้าจริงชุดเกราะเนี่ยโอ้โห หิวทุกคนหิวทุกคนทุกคนจะไปเลยทุกคนผมรักษาเอ้ยหิวหิวหิว หิวอีกโถ่ เอาไปโหเอาไปอีกเฮ้ย ทุกคนหายปกตินะขอร้องละขอร้อง
ไอ้เอ๋ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไอ้นูบ
ฮะว่ายังไงเพื่อน
เฮ้ยหายทุกคนแล้วเหรอโอ้ยขอบคุณมากนะโอ้ยหายเลย
อ๋อนายรักษาเนี่ยตั้งแต่ตัวนายเพื่อนนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพลังรู้สึก
โอ้นายรักษาเนี่ยนายเก่งมากเพื่อนนะ
เฮ้ยโอ้จริงเหรอโอ้เขินเลยเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่า ก็เกือบตายเลย
เกือบตายเพื่อน
นั่นแหละแต่ว่าพลังโอ้ยพวกนี้มัน อะไรเนี่ยคาถาเอ้ยเอ้ย พลังหายหมดอะ
เฮ้ยอะไรมาอะไรเฮ้ย
เดี๋ยวฉันมานะนายฟังเดี๋ยวทุกคนเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยนะมันจะมีพลังแข็งแกร่งนะเฮ้ยทำไมอะ ทำไมจะไม่ได้อะเฮ้ยทำไมล่ะ โถ่เฮ้ย หลวงพ่อ หลวงพ่อผมที หลวงพ่อ อ้าวว่ายังไงล่ะอ๋อหลวงพ่อคือพลังข้ารู้พระผู้เป็นเจ้าอาจจะไม่ทอดทิ้งเราแต่ว่าอะไรอ่ะ ข้าอยากให้เจ้า ไปกำจัดดงซอมบี้ให้สิ้นซากซะแต่ว่าพลังมัน น่านะพลังจะสำลิดเองหากเจ้าตั้งใจพอตั้งใจให้เหรอ แล้วซอมบี้จะมาตอนไหนครับเนี่ย หลวงพ่อว่าอาจจะคืนนี้ขอให้ เจ้าระวังตัวด้วยแล้วกันนะท่านนักบุญเฮ้ยผมไม่ใช่นักบุญผมก็แค่เราต้องสาคนเฉยๆแต่ว่าพลังแสงมันนั่นแหละจงเชื่อมั่นในพลังเขาไว้เอาละ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเจ้า ครับผมครับคำพูดที่มัน โอเค โอเคครับผมจะพยายาม ถึงแม้พลังมันอาจจะนี้เด้อ มาสิ จะออกเป็นไงเป็นกันวะเฮ้ย มาได้พวกซอมบี้เอ้ย เอาละเฮ้ยนี่ไงพลังมาแล้วอะไรเนี่ยไรเดโทเทม อะไรเดมอนเฟรสเอ้ย โอ้เพิ่มพลังเกาะเหรอเยี่ยมเลยแต่ว่าเฮ้ย อะไรอะ แซนติสซัน โอเค พลังแสงช่วยเถอะเอาละ ใหญ่ เป็นโกคันไปซะ โอ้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  โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้นี่พลังแสงโอ้โห สุดยอดเลย ใช้แค่ครั้งเดียวเลยโถเอ้ย โอเค นี่อีกนี่อีกนี่แน่พลังแสงไปเลยตูมโอ้โหเป็นไง ครั้งเดียวเลยโถเอ้ย มาดิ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  เฮ้ยนี่แหละพลังไอ้แสงโอ้ยโอเค โอเค โทเทมมาโทเทมโทเทมเป็นไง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 โอ้พลัง ใช้ครั้งเดียวโถเอ้ยเอาละฮิวเป็นไงซอมบี้โดนเป็นไงร้อนแรงดิร้อนแรงดิร้อนแรงดิเป็นไง เป็นไง โอ้ โหพลังแสงสุดยอดมาก โอ้โกมากเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย เอาเว้ยโอ้เฮ้ยมีคาถาอยู่เนี่ยโอ้ ใช้อีกรอบนึงเหรอเดี๋ยวนะ ขออีกรอบแล้วกัน มันเท่ดีเอาละ พลังเอ้ยพลังของพระผู้เป็นเจ้าเอ้ยอย่าเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ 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 สุดยอดเลย โอ้นี่เหรอ โอ้สุดยอดเลยโอ้เป็นไงไอ้พวกกันบี้เป็นไงกระจอกเอ้ย นี่แน่เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะอะไรสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอพลังแห่งแสงนี่เป็นโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยวเกนฮิวโอ้โหโอเค โอ้ยโอ้ยเจอไม่ตายแล้วไม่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 โอ้ย